หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
ฉันนั่งตกปลาอยู่ที่ทะเลลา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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะนูบอะไรเพื่อน นี่เราต้องขึ้นบนเรือตกปลาทะเลเหรอเฮ้ยมาแล้วโอ้มาแล้วเพื่อนโอ้โหโอ้ย นี่ปลาเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ยนะเนี่ยฉันอุตส่าห์ได้ตั๋วเรือเนี่ยฮะฉันได้นามมาตกปลาทะเลนะก็จริงนะแต่ว่าปกติเราต้องตกปลาที่ริมตลิ่งนี่ไงทำไมเขาได้ตกที่ทะเลอ่ะเธอนานะเพื่อนนะ การได้ออกมาออกตามหาปลาทะเลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเพื่อนนะอาจจะได้แบบว่าปลาอะไรๆหายากนะปลาเช่นปลาอควาลากูน่าไงทำไมปลาอควาลากูน่ามันคุ้นๆมันเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งเลยอะทริโกะปะวันพีซเนี่ยเหรอเออนี่เฮ้ย น่าสินะว่าแต่ว่า อืมอะไรเพื่อนเรามาตกปลาอย่างนี้แล้วเจ้าของเรือเขาจะไม่ว่าไงฮะ เอาสนานะเพื่อนนะไม่หรอกนะ ไม่ได้เหรอไม่เหลือดิเฮ้ย เออทำผู้โดยสารสองคนครับนั่นไงพูดถึงก็มาเลยเออเออครับผม โอ้โห คนเขามองเต็มนะเออท่านช่วยคนช่วยเออออกมาได้ไหมครับเออที่นี่เราจะไปตกปลาครับใช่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 ออกไปไปออกไปออกไปเฮ้ยผมก็ตกปลาสองสามตัวเองใช่ไหมนุ๊บใช่สองสามตัวเองแล้วก็มีตั๋วขึ้นเรือนะนี่คุณจะให้ผมไม่ตกได้ไงฮะเออก็ก็ช่วยช่วยหน่อยนะเออนะช่วยหน่อยนะดูดิพอได้แกโตนะจะไปพักผ่อนได้นะครับโอ้ยตกตกปลาไปนะโอ้ยเดี๋ยวสองคนน่ะเฮ้ยลงไปแล้ว เฮ้ยขอตกอีกสักตัวได้ไหมอ่ะไม่ไม่ได้ ออกไป เฮ้ยเสียเที่ยวชะมัดเลยชิก็จะมาหารายได้พิเศษสักหน่อยนะเพื่อนนะเฮ้ยนั่นสินะ เฮ้ยเฮ้ยระวังเฮ้ย เฮ้ย ไอเอิร์ธ ไอเอิร์ธตื่นแล้วเอิร์ธ โอ้ โอ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนโอ้ยเจ็บขาเฮ้ยเป็นไรไหมอ่ะก็นิดหน่อยนะเพื่อนนะเออตอนที่รู้สึกว่าไอ้ต้นไอ้กัปตันน่ะมันชนโอ้ยเจ็บขาเฮ้ยเจ๊ก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาหาให้เฮ้ยโอ้ไม่ต้องเพื่อนฉันอยู่ที่นี่กับนายสองคนเอาเหรอเฮ้ย ที่ไหนเนี่ย ที่นี่เกาะเหรอ ใช่มันคือเกาะเพื่อน เฮ้ย แต่ว่าที่นี่ที่อื่นก็มีเกาะตั้งมากมายเนี่ย เฮ้ยแล้วเราจะได้กลับบ้านไหมอะ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนโอ้ยเจ็บขา เฮ้ยนายจะต้องปลอดภัยนะนุ่มนะ โอ้ยเจ็บโอ้ย โอ้ยเป็นไรบ้างไหมอะ ก็บอกนิดหน่อยเพื่อนนะพักสองสามวันน่าจะหายเพื่อนนะ โถ่เอ้ย เฮ้ยแต่ฉันปกติคนเดียวเนี่ยโถ่เอ้ยเจ้าเรือกับตอนเรือนั่นถ้ามัน อีไม่คุมเรือดีๆแล้วก็แล้วคงรอดนะ ฉันคิดว่าเราก็ผิดด้วยนะเพื่อนนะ ผิดอะไรอ่ะ นายก็คิดดูสิเพื่อนถ้าเราไม่ตกปลาเขาก็คงขับเรือไปดีแต่เรามานั่งตกปลาสบายใจเฉิบ มันก็จริงของนายนะ เราอาจจะผิดก็ได้ในเรื่องนี้ เฮ้ยโถ่เอ้ยแต่ไม่รู้คนอื่นจะรอดไหมอ่ะ โอ้โถ่เอ้ย แต่ช่างก่อนนะเพื่อนนะเราต้องเอาชีวิตรอดจากเกาะนี้ให้ได้กันนะเพื่อนนะ เอาหน้าเสียเนี่ยเอาชีวิตเกาะด้วยเหรอเฮ้ยนี่กล่องด้วย ฉันฉันไม่รู้มันข้างในมีอะไรเหมือนกันนะเพราะว่าฉันเออเจ็บขาอยู่ โอเคอยู่นี่นะนุ่มนะ โอเค เอาละฮึบโอ้ยเนี่ยมีขวานหนึ่ง อีอะไรเนี่ยมันฝรั่งเน่า มีอันดีๆแค่สองอันโถ่เอ้ย มันฝรั่งเน่าโยนทิ้งไปไม่จำเป็น น่าเสียเนี่ย ทิ้งเลยเฮ้ย ไม่จำเป็นต้องใช้ เอาละเราก็ต้องตัดไม้กันสิเนี่ย ตัดไม้สร้างที่อยู่สินะเนี่ย ใช่ เฮ้ยอย่างนั้นก็มีเหล็กอยู่นั่นนี่เลยโอเค เอาละ เกาะนี่ ฉันต้องรอให้นายหายนะนุ่มนะฉันจะออกเดินทางได้ ต้องนั่งเรือทำเรือด้วยเรือเล็ก แต่ว่ามันนั่งได้แค่คนเดียวเนี่ยสิ ๆเออไม่เป็นไรนะ งั้นตอนนี้ ฉันจะสร้างที่อยู่ให้กับนายก่อนแล้วนายอยู่ที่ไปก่อนนะฉันจะฉันจะไปหาคนที่แบบต้องการความช่วยเหลือเอง เออได้แต่อย่าทิ้งฉันนะเพื่อนนะ เออไม่ทิ้งหน้านะอยู่มาตั้งนานไม่ทิ้งหรอก โอ้ขอบคุณนะเพื่อน โอ้ยมีวัวด้วยโอ้โห อย่างนี้มันต้องฆ่านะแต่ไม่กว่า เราจะไม่ฆ่าที่เป็นเพื่อนเรา มอ คนตีนคนตีนเนี้ยนะโอเค เอาละเดินตัดไม้แล้วเฮ้ยจุ๊บ โอ้โอเค เฮ้ยนี่นะตัดต้นไม้ที่ล้มเลยเอาละ นี่ก็พอปลูกได้หลายต้นเนี่ยอุ้ย ปลูกทีได้หลายต้นเนี่ยแม่ โอ้นี่นะนู่นไม่ drop แล้วจุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค เอาละ อุ้ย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 เฮ้ย ก็โตไวเกิน ถ้าโตไวอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวนะถ้าเอาซีปลูกแล้วก็ เฮ้ย มันต้องใช่แน่ๆเลยอืมอืมอืมเก็บเก็บซิกซิก สองอันละสองอันละต้องสามอันต้นไป ฮึบ เฮ้ย เอาเว้ยเอาเว้ย เอาละเอาละฟีดหน่อยฟีดหน่อย มีฟีดแล้วก็นะอืมนี่เขาสามแล้วเอาละ อ่ะได้ต้องสร้างบ้านให้นุ่มปวดเสียงเนี่ยโอ้ต้นไม้โตเป็นพลือเลย เอาละ ฮึบฮึบฮึบโอเค พอก่อนนะนูบนะ ร้อน ร้อน เออร้อนเขาจะเขาร้อนอยู่ เอาละปลูกข้าวก่อนกัน โอเคปลูกข้าวก่อน ฮึบฮึบโอเคโอเคเอาละ ปลูกอึ๊บปึ๊บ พรวนดิน ถ้าเป็นอย่างคิดแล้วก็เฮ้ยเร็วอย่างนี้แสดงว่าเออคือโตไวสุดยอดเลย เอาละต่อไปก็ต้องสร้างบ้านสิเนี่ย บ้านง่ายๆกันนะ จะสร้างนี่เพื่อน เออน่ากวยทะเลดีแล้ว คนจะได้มาหาอะไรง่ายๆง่ายๆไง ก็จริงของนายเพื่อนนะ โอ้ยถ้าฉันไม่เจ็บขาแล้วก็ฉันคงช่วยนายมากกว่านี้นะ เอ้ยไม่เป็นไรนะเฮ้ย เราเราชีวิตรอดได้ก่อน ฮึบโอเค ฮึบอืมโอเคได้เรียบร้อยเยี่ยม ที่เหลือก็สร้างหลังคา โอเคหลังคา ฮึบฮึบนี่แน่ พออยู่พอกินแล้วนะไม่ต้องอะไรมากมาย โอ้รู้สึกเย็นขึ้นมาทันใด เออน่านะโอเค ฮึบอืมฮึบอึบโอเค ปึ๊บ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  อีกสักหน่อยกัน อันนี้ก็คงเป็นเอ่อริมนั่น นี่นี่ทำริมทะเลนะ เออน่านะ โอเค ฮึบปึ๊บปึ๊บ โอ้คาบไวกันแต่แฟดแน่นอน ฮึบโอเคเก้าชิ้น แล้วก็เอาเดี๋ยวนะไม้จะหมดแล้วโอ้ไวจังเลย เอาละปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เห็นแล้วก็ทำปิดเอาไว้ เพื่อกัน monster เรียบร้อยบ้านสไตล์เอ่อ ยังไงดี ขอเรียกว่าบ้านพออยู่พอกินแล้วกันนะเพื่อนนะ อ่ะเอาก็ได้นะ ไม่ได้อะไรแล้วอึ๊บโอเค เฮ้ยแต่ไม้หมดแล้วนี่สิโถเอ้ย ไม่เป็นไรเพื่อนนะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่มันมีหมูก็แกะเกิดด้วยเนี่ยโอ้โหเกาะนี่มันมันเกาะแลหายยังไงเฮ้ยโอ้โห โตแล้ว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 นี่แหละนี่แหละ นี่โอ้โห โอ้ โตไวอย่างงี้เฮ้ย อยู่ได้เป็นเดือนเนี่ย เฮ้ยนุ๊บได้หิวไหมนุ๊บ ก็นิดหน่อยเพื่อนนะ เอาที่ไปกินเพื่อน ขอบคุณ อืมรสแอปเปิ้ลหวานนี่นะ เอ้ยแน่นอน โอเคขอกินบ้างนะ ได้เลยเพื่อนคนละคำคนละคำสองคำ เอาละกินเพื่ออยู่รอดอะไรวะเนี่ย นั่นอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เกาะสวรรค์เหรอ เฮ้ยไม่ขึ้นดีกว่าน่ากลัว เอาละอึ๊บอึ๊บอึ๊บอืม ข้าวอยู่แล้วมาฝรั่งดีกว่า เอาละสิ่งต่อไปต้องทำก็คือปลาเรียบร้อย แล้วก็ สัญญาณความช่วยเหลือเฮ้ยเสียงซอมบี้เหรอ อืมถ้าทำสัญญาณความช่วยเหลือตรงนี้เนี่ย เฮ้ย แต่ช่างนะเอาละ เราต้องมาเคลียร์ดินตรงนี้ก่อนทำให้เป็นพื้นที่โล่งๆแล้วก็ทำสัญลักษณ์ เอส โอ เอส ขอความช่วยเหลือแต่เราไม่มีหินเลยโถเอ้ยไม้หมดอีกเอาละแต่อีกสักหน่อยกันนะไม้ จุ๊บโอเค ห้าอันก็น่าจะเพียงพอแล้ว เอาละเอาละเอาละ เฮ้ยฮึบนั่นนายทำอะไรเพื่อนนะ ฉันน่ะเหรอต้องทานทำที่ขุดนะ แล้วก็เอ่อ shovel เอาเอาไปทิ้งเจ็ดเพื่อขุดหินดีกว่า โอเคโอเค เอาตรงไหนดีอ่า หิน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 หน่อย หินหน่อยหินหน่อย รู้สึกข้างล่างมีซอมบี้เนี่ย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะรอดจากเกาะนี้ได้เลย จึ๊บ เฮ้ยหินหายแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยอ๋อเนี่ยจะละโอเค หินสักสี่ก้อนห้าก้อนแล้วกัน ชึบอืม โอเคหนึ่งสองสามสี่ถ้าต้องเผาอีกแปด ก็สิบสามสิบสี่ก้อนแล้วกันนะโอเค เอาละ ยังพอมีอยู่ มีทั้งพืชทั้งต้นไม้ทั้งอะไร ที่พร้อมอยู่เป็นเกาะส่วนตัวได้เนี่ยแต่ว่า ไอ้นูบขาหักอยู่ถ้ามันเกิดเป็นแผลขึ้นมาทำไงเฮ้ย นี่ไงดันเจียน โอ้สวัสดีพี่ไม่ไม่ยุ่งนะ มีเวลายุ่งพอ เอาละเอาละเอาละ โอเค นี่ทิ้งเลยของไม่จำเป็นฮึบ โอเคต่อไปก็ที่ขุดหิน แล้วก็โชเวล โซ่ๆนะเพื่อนเออไม่เป็นไรนะนุบได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอานะ ขุดตรงนี้ ได้แบบทำสัญญาณ เอส โอ เอส สักทีเออ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ นายเจออะไรอ่ะเพื่อนเฮ้ย เหมือนฉันเจออะไรสักอย่างนุบ เจออะไรอ่ะเพื่อนเออ มีบ้างไหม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  แค่นี้เหรอโถ่เอ้ย โอ้ยเหมือนกล่องนี่มันจะแบบอยู่มานานเนี่ย เกาะแห่งโชคเหรอ เฮ้ยอย่าบอกนะว่านั่นคือแผนที่สมบัตินะเฮ้ยใช่เหรอเฮ้ยนุบมันรู้เรื่องเหรอใช่ มันฉันฟังมาจากเอ่อคนอื่นๆที่อยู่ในเรือเขาบอกว่านะที่เขาออกเรือเนี่ยเขาต้องการมาตามหาเกาะแห่งโชคนะเป็นเกาะที่มีอ่าพวกต้นไม้แร่ในตำนานนะเพื่อนนะใครได้ครอบครองเนี่ยถือว่าจะโชคดีตลอดปีเพื่อนนะตลอดชาติเลยนะเพื่อนนะเฮ้ย ขนาดเลยเหรอ ใช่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 เพื่อนนะ แล้วนายจะไปปะล่ะเฮ้ย ได้มาอย่างนี้แล้วถ้าเรา ได้ได้เงินแล้วก็กลับมาที่นี่แล้วก็หาความช่วยเหลือเดี๋ยวเราอยู่ที่นี่ได้อีกเป็นเดือนๆเนี่ยเพราะเรามีทั้งสัตว์สามารถปลูกเลี้ยงได้อีกมากมาย ถ้าเราเอาเงินไปได้แล้วก็เราก็จะรวยเฮ้ยใช่ แต่ว่าตอนนี้เลย อะไรเพื่อนเฮ้ย ทำไม่ได้ต้องทำประตูก่อนนี่แน่ โอ้ขอบมาเพื่อนโอเคอันนี้ก็เอามาแปะๆเรื่อยๆอึ๊บโอเค โอ้นี่ประตูดับ double triple triple ประตูนะ โอเค เอาล่ะนุ๊บแต่ฉันจะไปหานะนุ๊บนะ ได้เพื่อนฉันได้อยู่ที่นี่รอเพื่อนนะเฮ้ยแต่ก่อนอื่นเลย ต้องทำอาหารกับนายก่อน มันจุ๊บอืม เอาละเอาละเตรียมกับข้าวให้นายก่อนถ้าไม่เตรียมมาก็นะ อดตายสิไงแกเออนั่นแหละนะ เอาละ อันนี้มีเอ่อมันฝรั่งนะกินทำกินเล่นนะอ๋อได้เพื่อนขอบคุณสำหรับความเอ่อปลอดภัยไปนะ เอาละเอาเลย ที่เหลือก็ต้อง เดี๋ยวนะก่อนไป กลัวเป็นอันตรายข้างหน้า เราต้องตอนนี้กันเลยเอาเหล็กมาก่อน ฮึบ ดีนะที่มันมีเหล็กนี่อยู่ สวยเลยเอาละ จะเผาต้องใช้เหล็กโถ่เอ้ยใช้เยอะมากเลย เอาละไม่เป็นไรนะ อยู่ก็ได้ไหมนุ่มนะอ่าเลย เอาละ ขาเตาเผา ฮึบ เผาไป ฮึบ มันไม่มีไม้โถ่เอ้ยอันนี้เผาแค่หนึ่งนี่ โอเคนี่ไป เดี๋ยวต้องเผาอีกโถ่เอ้ยไม้พออีก บ้าจริงเฮ้ยไม้พออยู่ใช่ใช่ใช่ไม้พออยู่นั่นไง ขอหน่อยนะครับมีมันมันจำเป็นต้องใช้อย่างเร่งด่วนด่วนนี่แน่ ฮึบจึ๊บอืมอืม โอเคเผาอีก เผาเข้าไปอีกนี่แน่ ฮึบ โอเค ใช้สามอันดาบเหล็กสองแล้วก็ เกาะหนึ่ง โอเคทำโล่แล้วนะโล่ โอเคโล่หนึ่งได้แล้ว ต่อไปก็คือดาบเหล็ก เราต้องป้องกันตัวไว้ก่อนรู้จะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า ฮึบโอเค ได้ดาบเหล็กแล้วเอาละ เวลาเดินทางเนี่ย โอเค กินแล้วกันฮึบ นี่มันฝรั่งนี่แน่ เนี่ยน้อยแต่ท่านเดี๋ยวกินก่อน อืมอืมอืมโอเค เกาะแห่งโชคฉันมาแล้วเอ้ย เอาละ ต้องป้องกันตัวไว้ก่อนจะเกิดอะไรขึ้น หวังว่าข้างหน้าคงจะมีเมืองเนี่ย ต้องขอจะเดินในนี้แต่ว่าไอ้เจ้าเกาะแห่งโชคนี่มัน อยู่ไหนไม่รู้แต่ว่า ความรู้สึกมันอยู่ใกล้ใกล้ๆแน่เลย เอาละ จะต้องหาเจอได้
Two thousand years later.
นี่ก็เกาะที่ยี่สิบเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย น้ำจืดกินแค่คนเดียว เอาละถ้าแผนที่นี่ เป็นความจริงแล้วก็ ต้องเจอได้เลย เฮ้ย เจอแล้ว โหน้ำมัน ต้นไม้เพชรต้นไม้ทองต้นไม้เลสโตนโอ้โห สุดยอดเฮ้ย เอาเว้ย เอาละ ไม่รู้ว่ามันต้องเจออะไร อาจจะเป็นกับดักก็ได้ เอาละ ฉันต้องได้เลยเฮ้ย มีต้นไม้เอเมอรัลด์ด้วยแต่ว่านั่นคืออะไรอะเฮ้ย นั่นมันอะไรอะ มันเหมือนกับคนเลย เฮ้ย อะไรอะเฮ้ยอะไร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  เฮ้ย เฮ้ย จะมาจะจัดการเหรอ เลยอีกร้อยปี เอาละมาสิมาดิมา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  มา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  มานี่สิเว้ยมานี่สิเว้ยมานี่สิเว้ยมานี่ดิ เอาละเอาละ พอลงไปที่จุดเดียวแล้วก็ลงน้ำเรียบร้อยโอเค ฮึบโอ้โอ้ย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 โถ่ย ตีดิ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 เฮ้ยโถ่ย แข็งจังเลยโถ่ยนี่ผมแล้วไม่แลกเพชรจริง แต่ว่านั่นอะไรเนี่ยเฮ้ย จะต้องไม่ได้เลย ลงน้ำอย่างนี้เสร็จพี่น้อง โอ้โหโอ้ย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 ชุดเกาะชุดเกาะโอเค ไม่อยากนึกว่าเกาะเป็นชุดเกาะนี้ด้วย เอาละเสร็จตัวนี้ โอเคเพิ่มพลังจะ พลังของมันฝรั่งนี่เนี่ยเอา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  เอานั่งเรือพี่ก็ไม่บอก นี่นี่แน่นี่แน่เห็นนะถ้าทุกกล่องแล้วก็มีของอยู่เอ้ยจะเอออุ้ยอุ้ยตายมีเพชรด้วย อ่านั่งเรือก่อนนะพี่ อะไรพี่ เฮ้ยจะโอ้ยแต่ไปเฮ้ยเพชรตอบไม่เป็นไรเฮ้ย ฮะ นึกแล้วเชียวนึกแล้วเชียวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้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 โอเค เอาละ ไม่รู้แกเป็นใครแต่เอานี่ไปกินดาบแห่งแสงดาบแห่งแสงนี่แน่ เฮ้ยดาบแห่งแสง เฮ้ยอย่าดาบแห่งแสง เป็นไงเป็นไง อึ้งอะดิ อึ้งกิมอึ้งกิมกี่ไอ้ดิหึ เป็นไงนั่งเรือสบายพี่ นี่ไง เอาเรือผมขึ้นมาพี่โอ้โหเรือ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  โอ้นี่มีไม้ด้วยโอเคเอาละอี อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย มาดิ มาดิเฮ้ย เฮ้ย หมดเกาะสักที โอ้ โอ้ย โอ้ยเกาะนี่มีจริงด้วยเนี่ยโอ้โห ทีนี้มีว่ามีชุดเกาะ ทุกอันเลยโอเค โอ้ โอ้ my god เฮ้ย อย่าบอกว่าต้นไม้นี่มันจะผลิตชุดเกราะนี่ทุกๆครั้งโอ้โห มันมันดีจริงเนี่ยแต่ว่า เกาะนี่มัน เฮ้ยนั่นอะไรอะ หน้าตามกระโหลกกันเลยเฮ้ยน่ากลัว เฮ้ย เอาละอย่างน้อยก็ได้ทรัพย์สินจำนวนหนึ่งมากันแล้ววะ เฮ้ย นี่มันเป็นของที่หายากมากเนี่ย แต่ว่าตอนนั้นแสดงว่าท่านเจ้านี่มันผลิตอุปกรณ์มาทุกๆครั้งที่มันออกผล งั้นแสดงว่าเจ้าพวกนั้นต้องกลับมาอีกแล้วสิ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่คราวนี้ถือว่าโอเคละ แต่ว่านะถ้าขุดเนี่ยอันหนึ่งก็ดีเนี่ยแต่ว่าไม่ไม่ดีกว่า ที่นี่เป็นสมบัติโบราณ เราจะเก็บเอาไว้แล้วกัน ส่วนนี่เราจะเก็บเอาไว้ ห้ามให้ใครเด็ดขาด ฉันจะมาเยี่ยมแกที่ทุกปีด้วยกันนะเพื่อมาเอาผลผลิตของพวกแก ฉันไม่ห้ามทำลายนะแค่มาผลิตผลผลิตเฉยๆผมว่าจะเข้าใจนะ เอาละ ชุดเกาะนี้เด่นเกินไป เก็บดีกว่า อันนี้ก็ผมไม่ได้ใช้ละชุดเกาะนี้ก็เกินพอละ ฮึบ เอาละ เกาะที่นี่ไปก่อนแล้วกันนะ ไม่นึกว่าจะมีเกาะแห่งโชคจริงหวังว่า มาที่นี่ปีละครั้งโชคจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคงจะดวงดีนะ หวังว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเอาละตอนนี้ ได้ทุกอย่างแล้วกลับไปหานุ๊กกันดีกว่า นี่ผ่านไปกี่วันก็ไม่รู้เนี่ย นักข่าวเรื่องวันเลย ขอร้องละนุ๊บอย่าเพิ่งตายนะเอาละ น่าจะทางนี้สิเนี่ยเอาละน่าใช่เลยยาวๆอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ย นั่นเรือ อย่าบอกนะว่า ถ้าไปจำไม่ผิดแล้วก็ มันต้องเป็นเรือของหน่วยกู้ภัยแน่เลยเฮ้ย เอาจริงเหรอเนี่ย นี่โชคเข้าข้างเราขนาดนี้เหรอเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยนั่นใครอ่ะเฮ้ยหยุดก่อนเลย
ฮะนั่นคือผมคุณตำรวจ
เพื่อนเธอเนอะเฮ้ยนูบเป็นไงมันนูบ
ฉันโอเคเพื่อนตั้งแต่นายหายไปวันหนึ่งเขาก็มาหาฉันเลยอ่ะ
โอ้ขันชื่อตำรวจแล้วกันนะฉันเพิ่งเห็นว่ามีข่าวการจมของเรือฉันเลยออกมาตามหาแล้วก็เจอเออนูบคนนี้นะ
ครับผมคุณตำรวจครับช่วยด้วยนะครับ
แน่นอนใช่ไหมว่าเธอกลับสู่ประเทศนะขอบคุณครับผมเธอไปไหนมาเนี่ยฮะคือผมไปหาคนช่วยเหลือมาครับเออ แล้วก็ผมกลับมาก็เห็นคุณตำรวจมาช่วยเพื่อนผมโอ้ดีมากๆนะที่ว่าเธอเนี่ยกลับมาทันเวลานะเพื่อนเธอบอกว่าถ้าเธอไม่กลับมาเนี่ยเธอคงเอาตัวรอดเองได้นะ
อ่าขอโทษเลยนะเพื่อนนะฉันคิดว่านายไม่กลับมาซะแล้วอ่ะ
เฮ้ยกลับมาสิแต่ว่าฉันได้ของเลยนะ
มีของด้วยเหรอ
ของอะไรอ่ะอ๋อเปล่าครับผมถึงว่าเออของส่วนตัวที่ผมไปเก็บกระเป๋าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับผมใช่ครับผมอุ้ยเก็บแล้วไง
โอ้น่าจะเอาละงั้นเรากลับดีกว่านะนี่คือโชคดีมากรู้ไหมเออครับผมโชคดีมากๆเลยนะเนี่ยที่เราเจอต้นไม้เนี่ยอะไรเลอะเอาเปล่าครับผม งั้นอ่ะนุบกันดีกว่า
กลับดีกว่าโอ้ยปวดขาจะตายละ
ป้าป้ากลับกลับโอ้ป้าป้ากลับดีกว่านะ